โอ้เสียงพอไม่มีแหบเสียงดีเสียงอมตะเนาะ
จ้าจ้า
เสียงครับ
อาไม่มองไม่มองปู่ตาปู่ชีพขาวรับขันด้วยว่าขันว่า
สาธุสาธุ
อ้าวพอรับขันแล้วแล้วลูกเด้อ
ครับผม
อ้าวไม่มองพูดอะไรก็พูดมาว่ายังไงอีนางขาเหี้ยน
จ้าผู้ขายเหียนจ้ามาถวายต้นเงินปูจ้า
อันอีนางขาเหี้ยนถวายต้นปัจจุปัจจัยร่วมทางป้า
จ้า
ทำถือได้รางวัลไง
โอ้ครับ
จ้า
สร้างเสร็จแล้วมันไง
พ่อไปให้หรอ
เอาไปให้แล้วแม่นบ่ปู่
พ่อไปบอกหรอ
แม่นตัว
ชื่อกระตามบ่ชื่อกระตามออกคือเก่า
ออกคือเก่าแม่นบ่ปู่
มันบ่ชื่อกะออกคือเก่าเลย
โอ้ สาธุสาธุปู่สาธุ
เขาบ่ห่ามคนถือนะอืม บารมีชาติถือไว้ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวประทานให้ลูกร้านได้เฮ็ดได้สั่งทางวัดทางว่าประทานเงินประทานงานผู้ขาก็อยากกินอยากทานอืม ร่วมถวายทางคือกันว่าทางทางถือแล้วให้อีนางขาเหี่ยนอืม
ครับ โอ้
มาร่วมถ
<laughs>
วาย พ่อก็เลยว่าฮะ
ครับผม
ทางถือเอ้ยเฮ็ดงานรับเฮ็ดงานดีอืม คำบ่ได้ขึ้นยืนบ่ได้นั่ง <laughs> มาว่าจังสัน
ยืนกันบ่อยนั่ง
ยืนเราบ่ได้นั่งได้ยืม
ครับ
งามกับคำก็คือกลางคืน
ครับ
งามดื่มเป็นยังคือบ่ได้นั่งว่าค่ะอืม บาดนี้ช่างเคยว่าแดดก็ตามฝนก็ตามผมลุยลุยอย่างเดียวว่าค่ะ
ครับผม
ด้วยรับคำสั่งจากองค์ปู่ตาเพราะว่าปู่ตาไปจอบเรื่อยๆลูกกู้งานไม่ได้นะพ่อว่าฉันว่าขนาดไข้ก็ยังไปอยู่ว่าฉันได้อยู่
ช่างเสยว่าปู่ไปตรวจงาน ต ตลอดไหมครับ
ว้ายเผลอว่าอะไรได้ขับว่ากล่องเผลอพอ แต่เขาเขาเออกล่องเขาเออกล่องวงนอนเนาะ
<laughs> ครับผม ครับครับวงวงจรครับปู่
กองยอนจงยอน
เออกล่องนอนกล่องกล่องวง
เออ วงจรครับ
วงจรค่ะปู
เออกล่องวงจร
ครับผม
วงยอน
แง่เบิ้งว่าฉันแง่เบิ้งผู้ใดอยู่ใส่ว่าฉันแง่เบิ้งผู้นั้นผู้นี้ว่าคืออันนี้พ่อคักว่ากล่องวงจร
กุ้ง
อ่ะพ่อไปรอเบิ้งนะอืมรอเบิ้งรอเบิ้งว่าทางถือห้ามอู้นะอืม
ครับ
อู้ไม่ได้นะ
ครับผม
แดดก็ทำเออพ่อว่าให้ห่อนร้ายแบบเพราะว่า
ครับ
พ่อก็เลยจะให้รางวัลช่างเถอะอืมอ่ะอวยพรก่อน ให้ครอบครัวของช่างเถยกับอีนางขายเฮียน
ครับผม
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลน่องขอให้ทองไหลมาด้วยบุญบารมีองค์ปู่ปู่ชีพระขาวของปู่ตาและลูกเด้อ จะเริญจะเริญ
สาธุสาธุปู่
พ่อไปให้รางวัลแล้ว ถามรับอีร่างขาเหี่ยนก็คือได้โชคน้ำทางถืออืม แต่ว่าทางถือคือได้โชคน้ำพอ
ครับ
ได้โตไรเราพอโอถาเบาเบิ่งกันนะว่าค่ะ
<chuckles> โอ้
ช่างเฉยก็เลยบอกว่าทิพหากับทิพหาเนาะพอ <laughs> มันแน่
สาธุ สาธุปู่
ก็แล้วแต่สิชื่อแล้วไปเป่าให้ยังไปเป่าเท้าว่า อืมเราจักบ่
จ้า
เท้าปูนทิพหาเท้านั่นมา
ครับผม
อืมอยากคือก็คือบ่อยากคือก็รู้คือหางกับปึกร้ายนะอืมบอกช่างเฉยแล้วเด้อ
จ้า
ว่าอีพ่อบอกว่าจังซี่
ว่ามันเพิ่นดึงแล้วบ่
เออเจ้าว่าพี่เวียกมีงานเจ้าก็ไปรูปเท้าเบิ้งเลยว่ามีเท้าจักต้น
เพิ่นเพิ่นก็ว่าเดะล่ะปู่ว่า โอ๊ย บอก อั่น คันแม่อยู่เรือนซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นว่าช่างเฉยฝันบ่แม่นว่าซั้นว่า
เออ
อือ
ชื่อก็ชื่อไปอีพ่อเว้านี่แหละว่าค่ะ
<laughs>
เนาะผัวเว้าบ่เชื่อเนาะอืม
เสียพอเสีย
ครับผม
อืมขั้นปูเว้าล่ะถือกระตามบ่ถือกระตามกูชื่อคือเก่าว่าค่ะกูบ่เชื่อผัวกูเนาะว่า
<laughs> ครับผม <laughs>
กูเชื่อแต่ตอนเอาเงินมาให้กูนั่นล่ะ
ครับผม
แต่ว่าบ่เคยเสียเงินเด้อล่ะช่างถือ
เออ ครับผม
จ้า
อืมบ่เสียเงินเด้อช่างถือให้หมดอยู่ได้อืม
ครับ
เฮ็ดหยังก็บอกเมียอยู่ได้บอกอีขาฉันอยู่ได้
ครับ <chuckles>
กัน โอ้ ขากะฉันแต่ว่ามีแต่ความดีเนาะ
ครับผม
ทำงานดีถูกต้องเอออีนางขาฉันพ่อมีรางวัลให้
จ้า
ให้สิบห้าบาท อืม
จ้า
ให้ สิบห้า บาทเนาะปู่เนาะ
ให้สิบห้าบาทให้อีนางขาเหี่ย ให้อีนางขาเหี่ยนขาฉันสิบห้า เอออีนางปัทมากับสิบห้าคือเก่าอืม
จ้าพ่อสาธุ
อีนางกองกอยกับสิบห้าอีนางนากน้อยนางอยู่คือคือจะดีเอง
ครับผม
อีนางแต่งโมลูกโตบ่เลยอย่าไปแต่งลูกไผ่สิบห้าบาทเอาไปเลยอืม ชวนลูกยิ้มบ่ลูกยิ้มบ่ทานโอ้คือว่าเป็นตาหักเฉพาะลูกยิ้ม
ครับครับ
ลูกยิ้มเอาไปสิบห้าคือกัน
สาธุ สาธุปู่สาธุ
ได้สิบห้าคือกัน
ครับผม
บักเสียเอก บักถอดแหวนคือ สิบห้ามันสิเอาว่ามันสิเอาแต่สิบสี่บ่
<chuckles>
เป็นยังคือมันใจกูถือจะให้ถามเลย
ถูก ถูกใจปูถูกใจ
เอาแต่สิบสี่บ่ว่า
แม่น แม่นแม่นแน่นอนเลย
เว้าจนเมื่อยเว้าจังไรก็บ่ยอมเอาบ่เอากันเด้อเดี๋ยว
ถูกใจ
เออเจอ
เจอเดี๋ยวเจอว่าพอบ่เตือนเสียเอกถอดแหวนขี่แน่นอนท่านบอกชิบหางว่า
คันเว้า สิบห้า เสี่ยเอกได้ถอดแหวนขี้แน่นอนบ่ปู่
ว่าเอาแต่ชิบสี่ก็เอาแหวนคุณแล้วเอาไปจับ ไม่ได้ถอดเด้อแหวนขี่ถอดไปไปร้าน
เอาไปจับ
เอาแหวนไปถวายร้านเลยสิถือ แต่ถ้าเอาสิบห้าเอาแหวนจงมา เออ
คันเอา สิบห้า แหวนจงมาแม่นบ่ปู่ สา
แขนพ่อจงมา
โอ้ สาธุ สาธุ <laughs>
เขียนจงมา
อีนั่นก็ก่อนฉันได้นะแล้วบอกเสียเอง
จ้า
ได้มันใจตัวเองแล้วที่คืออย่างก็คือ จะขักได้ไงได้แต่ของเรา มั่นใจได้ผู้อื่นก็ได้เนาะ
จ้าปู่
แม่ว่าอีนั่นก็ก่อน
จ้า
เนาะบ่เสียคนอื่น ได้ถอดแหวนไปร้านนะ ถอดแหวนถือยังไงขึ้นเด้อถอดแหวนไปร้านนี่ เขาใช้เขารีบ เขารีบหมด ห้าบาทก็ห้าบาทเขาว่าสิบบาทก็สิบบาทมึงหมดแน่ฉันมึงจอดไว้ แม่อีหลีได้บอกเป็นพอเอาเลย
จ้า
ครับผม
มันจะเกินไปว่าเสียเอง พ่อจะได้เบิ่งหมอรำดู เออพ่อจะได้เบิ่งกล่องเงาเข้าใจบ่
ครับ
บ้านที่หนึ่งเลขออกบ้านที่หามารำกล่องเงาน่ะนะ
ครับวันที่หนึ่งเลขออกวันที่หามาล่ำ
อืม
อืม
เออมันกระตู้ชักกันชักตัวจะเป็นหนึ่งกับหา ยังแต่งโม้ได้บ่รอคาดอกเนาะ
ก็อาศัยปู่นี่แหละ
เออคันเบ้าที่หาย่านบ่ได้อยู่เด้ออีนังแต่งโม้อืม
ติเตียนลูกหลาน
จ้า
บ่ต้องย่านดอกพอดึงมาหลายใบเลยว่าค่ะนักแต่งโม้ว่านั่น เอาจากแต่ก่อนหมู่ออกบ่ออกเก่าคือเก่าเพราะว่าอีพอบอกเลยตัวเดียวคือหาเนาะ
ครับ
เข้าใจโอเคเนาะ
ครับผม
มาแบบพอฉะนั้นพี่นี่พิจารณาเบิ่งเรื่องยืมเด้อเขียนหยังเขียนให้มันถืออืม
ครับผม
แล้วเขียนกลับหัวกลับหางอืม รถได้ขายแน่ อย่าหวานว่าสิบ่ได้ขาย
รถได้ขายแน่นบ่ปู่
โอ้ยกูบ่ได้ขายหรอกว่าค่ะยืมว่ากูจะเอาโตนี่เสียใจ ต้องไปขายมันเก่าแล้วไงมันจะเอาเงินที่ไหนไปเติมน้ำมัน
ครับผม
รถก็เก่าคนก็คู่ห้าง
ครับ
ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
ครับ
ถ้าเปลี่ยนคันใหม่โอ้ยบ่เป็นกิมคนเดิมเด้อแต่โมเออบ่เป็นกิมคนเดิม
โอ้ลูกหลานผู้ใดคือมาโกแท้น้อที่ว่าแล้วครับ
แต่คือเห็นบ่บ่เห็นนักแต่โมบ่ผู้บาท
เห็นให้เก่าแล้วปู่
เพราะว่ามันก็มันถุงขึ้นนะ
โอ้ครับผม
ตรงมันบ่เตี้ยตอดหมอดคือรถ
โอ้แล้วรถ
รถคันนี้ก็เลยขายออก
รถมันสูงขึ้นติปู่
เออถุงขึ้น
ได้ได้ปีนขึ้นนะปู่
เอออันนี้ก็ขายออก
โอ้
เนาะ
ครับผม
ที่นี่คือจารณาเนาะ ถุงขึ้นทันตัวเอารถคันใหม่มามันก็ถุงก็คันเก่าทันตัว
ครับผม
คันเก่ายังไงถึงได้ขายออก มาทางว่าถึงจะขายเครื่องขั้น ขายเครื่องขั้นก็ไม่จะรถห่างเท่านั้นตัว เขาเอาชื่อเป็นเชษเล็กทันตัว ขายก็ขายยกรถทันตัวยกข้างหน้าข้างหลังน้ำ
ยกทั้งหน้าทั้งหลังนำ
อืม ของมันเก่า
ครับผม
พอขายข้างหน้าข้างหลังว่าฉันมาสร้างกาถามพอเนาะขายรถก็ได้ ขายแต่ข้างหน้าดากมันเสียจังไหนไหวไหว ผู้ใดถึงมาถือ ก็ขายนกขั้นทันตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
รถจริงกูว่าแล้ว เข้าไตว่าเสียเอกว่าค่ะ
<laughs>
เข้ากูคักบ่เข้าบนล่างกูว่าจ้ะเสียเอกคิดอะไร ว่าธรรมดานะผู้ใดถือว่าที่หากระตาม เข้าเขากูคักแล้วของยืมนั่นไว้ชู ที่หนึ่งศูนย์หก เข้าคักเข้าเนี่ยแต่ว่าจะลืมอวยหัว เนาะ
จ้าปู
จังไทยคือได้ฟังถึงเนาะ
เสาปุ่น เสาปุ่น
จังไทยคือได้เบิ่งกล่องเงาถึงมันว่า
จ้า
ครับผม
มันก็ต้องเป็นจังทันตัวโอเคเข้าใจ
ใจจะปู
มีอะไรก็ผิดพลาดได้เป็นบางตัวเนาะ จะให้เป๊ะๆได้ยังไง เนาะ ถ้าจังไทยถือได้ว่าหอปากเปียกปากเมียกปากนี่คือ แมนแมนบอก
ครับ
พิจารณาเบิ่งแล้วลูกเด้อเออว่าจังไหนเหมือนไปบ้าน
นางจอยปู
อืมนอนรับบ่บ่
จ้าปู
เขาอีนางจ่อยว่ะเขาอีนางจ่อยขายเลย ใช่ไหม
จ้าปู
พ่อมันอยากฝันเขาดิโตได้เก้าศูนย์ บอกได้ตัวเก้าเนาะ โตอึ้งบ่บอกห้าบอกอึ้งบอกเก้าเก๋ว่า ถ้าบอกอีนางจ่อยบอกเก้าถูก ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วแต่ ถามว่าคันถือเก้าศูนย์ได้ ได้แล้วลูกเด้อ เออเอาตามที่พ่อบอกนะกระดูกเหล็กนะ
<laughs> กระดูก
เออของใคร
ของนี่จ้ะปูมานี่
ของอีนางมานี่ว่ะ
จ้า
อีนางมานี่ศรีสุดา ว่าจังไหน อีพ่ออีพ่อฝันเห็นอีพ่อแม่นบอกแม่น แม่นดูไปบอกเลขบ่บ่บ่ได้บอกให้มาหาคือ ไปเฮ็ดยังให้มารักถวย พ่อเอิญบ้านใคร
ลากตัว ลากตัวกิน
บาดใจแท้ พ่อก็หูจักว่าผู้ใดร่างถวยจริง พ่อก็ไปนั่งหอดบาทจากตัวแม่บอก
งานงาน
มามาบ่ได้หูจักว่าคนหลายขนาดมันบ่ไหว ถ้าพ่อคือฝันเห็นพ่อวัดไปบอกเลยว่า ไปได้แค่อื่นมาล้างถ้วย เอาพ่อก็สิให้ติ๊บดูดิ
เออได้ติป
มาบ่ได้มาเปล่าประโยชน์เลยให้ติ๊บสิบห้าบาท
อืม
อืมได้สิบห้าบาทแล้วลูกเด้อ ได้สิบห้าแล้วมาล้างถ้วยแล้วลูกเด้อ
จ้า
มือวันที่ห้ามาล้างถ้วยอีกคือเก่า
อืม
ที่ค่ะ
เพราะว่ากล่องเงาเขามาหลาย
จ้าจะได้ลางานไว้จ้าปู
พ่อให้ เด้อลูกเด้อ
ตาปู
ให้มาวันที่ห้ามาล้างถ้วยเพราะว่าพ่อให้สิบห้าบาทล่วงหน้าแล้วนะ
ตาปู
แต่ว่าพ่อไม่บอกนะอืม ข้างนั้นว่ามันมากนะให้มาล้างถ้วยว่าจะมาเข้าฝันว่าค่ะ แต่แม่นี่หรือเราพ่อบ่ตัวหรอกพ่อก็บอกมาล้างถ้วยนั่นแหละ แต่ก็วันที่สิบห้าอ้าววันที่สิบห้า พ่อให้สิบห้าบาท ให้มาวันที่ห้าเรียกออกวันที่หนึ่งเข้าใจป่ะลูก
ครับผม
ตาปู
เอาแค่แขนลูกจะไปเอาน้ำร้านพ่อบอกเลยสิบห้าตัวเดียว ชื่ออื่นแหละจะมาถือออกเพราะบอกชื่อหาตัวเดียวเนาะ
ครับผม
ชื่อกับชื่อว่าชื่อกับชื่อเนาะ
<chuckles>
แล้วแต่ เนาะ
ครับ
งานน่ะเพราะฉะนั้น โปรดพิจารณาในการพูดการจาของพ่อแต่เมื่อลูกโตก็เริ่มมีอย่างอยากเว่ามาจ่ามาดงดูอืม
แตงโม จ้ะปู
อีนักแตงโม บ้าจังไร
อ๋อ เพิ่นอยากถามว่า อั่น มื้อ มื้อใดน้อปู่ คันเพิ่น
อืมมีรางวัลสิบห้าบาท
ครับ
สิบห้าบาทคือกัน
วันนี้พ่อให้สิบห้าวันหน้าพ่อให้สิบเก้า เอาอีกแล้วคือพ่อ พ่อแล้วจะเคลียร์ไม่คือแล้วจังไรเรียกว่าท่านออกว่าท่านแล้วเลย
ครับ
จะได้มาอีกนะลูกชายร่าเนาะ
ครับ
ได้มาอีกมาทอยการทอยงานมั่วถึงมาคนร้ายกว่าหนึ่งเดี๋ยวมาจัดคิว
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคครับ
รับปากพ่อนะปลาทูไม่ต้องขาย
ครับผม ครับ
ทำอะไรก็ได้ถ้าคนมีตังค์ ไม่ขายก็ได้โอ้
อา แต่
ยมาขายมาอีพอว่าแต่แม่งอีหลีนะปลาทูไม่ได้ขายไม่จะเสียเอามาแกะ
จ้ะ
เนาะ
ครับ
ต่อไปเอามาแกะมาแกะมาแกะเนาะ
ครับ
ไม่ได้ขายมีแต่แกะ
พ่อสา
สาธุๆครับ
คนก็เลยเยอะเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ครับ
ไม่เป็นไรพ่อหางานให้เนาะ
ได้ครับ ครับ
เออให้ได้พักผ่อนพอมันมันพักผ่อนมันเมื่อยเลยพอค่ะ เมื่อยก็ต้องทนตัว
ครับ
แม่บอกลูก
ครับ
เออต้องดูแลช่วยกันเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ต้องดูแลงานช่วยกันพ่อให้ไปสิบห้าบาทวันนี้ให้ไปพิจารณาก่อนนะลูกนะ
ครับ
ก่อนที่มันจะใช้เกินไปมันไม่มีนะ
ใส่ ใส่ฮอดสิ้นเดือนบ่พอสิ
ใช่ฮอดสิ้นเดือนวัน
ฮอดวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่งเอาก็คือเรื่องปาธมากับให้ชื่อผาคือกัน
จ้ะพ่อ
บอกแค่ราพ่อกับให้ชื่อผาคือกัน แต่ว่า ต้องมาช่วยงานนะ
จ้าพ่อ
หลังวันที่หนึ่งต้องมาช่วยงานนะ
จ้า
เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะลูกเนาะเหลือคำ บรรยายโอ้หลายอย่างหลายอย่าง น่าน่าน่า
พ่อได้ยินแล้วดีใจจังเลย
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
โอ้คัดออกเก้าศูนย์มากกับว่าได้อยู่ได้เช่าเด้อ แต่ว่าจะซื้อผ่าแล้วพอ
<laughs>
อืมแต่ว่าถือหวานหมูเขาบอกเสียเอง เขาบอกชิชีแล้วกู ชื่อบางไรกับว่าเต็ม หาออกมาชื่อผ่า
สามมื้อจั่งเว้านำหมู่ครับ <laughs>
คิดกับพอปูบ่าย หักแต่ผู้อื่นลูกเจ้าของบ่หัก ให้ทั้งไรเลยว่า พ่อกระบอกกับฟังเลย แล้วมันจะตัวเอง เบรกออกมาชิบชิบ จะเข้าคนรู้ใจ ไอ้ว่าใครจะเห็นจะเขียน ไปปลูกหนวดถ้าไปไปปลูกหนวดจะมาเห็นไป มันจะขี้เกียจก็ยังได้เบิ่งข้างหน้าแถวกับว่ามึง บาทนี้แห้งปลูกนะแห้งไปแต่ขี้เกียจหลายบาทอ่ะชูฤาษีมันจะถึงไปแต่ขี้เกียจ บางครั้งมันเป็นบักเสียเอกบางทีมันเป็นบักฤาษีเขา มาคักมากเนี่ยเขาถือว่ารูปเอาเลยว่าต้องบักเสียเอกเออจะไปหาเอกเด้อ จะไปหาใช้หนวดปลอมแล้ว โอ้โอ้ขี้เกียจเนาะประทาน คือคือหวานหมูกูอ้อนบ่มีผู้ชื่อว่า ลงไปเฮ็ดอาญะดูว่าทางรถตะวีว่ามีไปเอาจากคน เฮ็ดบักเสียเอกเหมิดว่าทานว่า ปูว่าชิบหากูต้องเอาชิบคือว่าทานบักเสียเอกว่า เออกูต้องกันกูต้องกันเพราะกูฝันคักหลาย ผู้ใดถือว่าอึ้งนังกระสาทำไรความฝันกูบ่ได้ โอ้ มามั่นใจแค่บักเสียเอก มั่นใจไปหาครึ่งไป
ครับ
อย่าขาดคือแล้วเอาอีกแล้วพอ
ครับ
นะ
จ้า
โอ้ยมาคักมาไงวันชิบชีวัน เขาว่าชิบหายไปกับชิบชี ไปรักบอกเอฟซีชิบชีเด้อ ข้าก็อีนักสมพร มั่นใจตัวเองข้าก็อีนักสมพร สมพรฝันว่าจังคือละเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วพี่น้องเด้อว่าฉันปากพี่น้องสมพรเบิ่งแล้วพี่น้องว่าฉันแห้งนาเลย มือไหนกูถึงพ่อว่ามาอีกนะ ถึงมาแล้วว่าฉัน ไม่นานเกินหรอกอีนางสมพรต้องรายงานตัวด่วน บ่ทันแล้วพอบ่ทันแล้วว่าฉันไม่อีหยังหมูบ่ทันแล้วพ่อไม่เข้าใจแล้วพ่อก็ไม่สนใจ ถ้าไม่มาไม่สนใจ อีนางสมพรก็ช่างโอ้ว่าไปจะเคลียร์พ่อน้ำลายโป่ง อีนางสมพรต้องมา มาแท้แน่นอนแล้วบ่เคลียร์อีก
ครับปู่
ถ้ากันมั่นใจหลายเนาะไปน้ำกันเด้อกับอีนางสมพรโอเค มั่นใจตัวเองนะเนาะ โอ้เราเบาป่านนี่บ่ออกเลยก็ได้ก็บอกได้ไปเชื่อแล้วพี่น้อง เชื่อความฝันสมพรเนี่ย
ว่า
คุณชาติชายฟังนะถ้าปู่พูดอย่างนี้มันจะไม่ออกนะชาติชายนะต้องฟังแม่สมพรเพราะสมพรฝันแบบนี้มันออกนะเออเลขท้ายของคุณทึงน่ะว่าท่านนะ มั่นใจกับของให้นางสมพรก็ได้ตาที่ตาท่าน ง่ามพอบอกนะขี่รถแต่ของมาห้าแปดมาหันมามา
จ้า
มันคือจักบาท มันใจตัวเองนะเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวจะคุยกันกับอีนางสมพร
จ้า
มันเหลืออีกยาวไกลเนาะ
ครับ
จ้า
อืมอ่าเพราะฉะนั้นอ่าอวยพ่อให้ลูกนะอ้าวว่าท่านเหมือดูหัน
จ้าพ่อค่ะ
ข้าใจเบาจนนอนหลับอีพอน่ะ อยากฟังคักบ่บาท อีนักปัทมาสิบห้าบาท
จ้าพ่อ
อ่าทอนมาห้าบาท ทอนมาหาบาท เพราะว่าพอให้ติ๊บทิพหาแล้ว เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับปู่
จ้า
จ้าพ่อ
เอามาเงินทอนก็เอาเป็นเงินเป็นทองหมดเลย
ครับ <laughs>
เออเฮ็ดอย่างเขาจะทำมันขาดขาด มันต้องเอาเต็มเต็มไปเลยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
เอาเต็มเต็มไปเลยนะอีนางปัทมา
จ้าพ่อ
เนาะอ่าหายไม่โชคไม่ละไอ้ยังอีก
เอายังลูก
ข้าแต่หัว
อันนี้บ่ทอน
จ้าปู
อันนี้เอาเต็ม
จ้า
เพราะว่าจะได้เต็มเต็ม
จ้าปู
เนาะโอเคนะ
จ้า
อีนางก็ก่อยถามว่าจะมีโชคลาภไหมมิ ชื่อหลาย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  บ่อยากพา เขาจะขี้เกียจ มันเป็นจะขิวขึ้นมา
อันบ่เอาหลายก็บ่ได้สิบบาทแล้วปู
แม่ต้องเอาหลายเนาะมันจะชมชักขี
จ้า จ้า
เนาะ
จ้า
ถามมาได้สูงได้หลาย เก้า ถูก
เก้าศูนย์ อ๋อ
อีนั่นก็ก่อน
จ้าปู
ได้เก้าศูนย์ได้ หลาย ออกบ่พอเก้าศูนย์ออก
ซื้อ ซื้อ คือออกอยู่สูงแท้ปู่
อ้าวคือห้องแห้งนั่นก็รออยู่ ว่ามันเยี่ยมเลยเนี่ยเพราะสิได้ห้องเอาไปเราเอาเก้าศูนย์เอาไปเราเอา มันเยี่ยมเลยอ๋อเลย เนาะน้ำหนักน้อย
เอาหน่อยหน่อยเลย
ไปใช้อีกไป
ไปธุระครับ
เข้าห้องน้ำพ่อ
ธุระครับ
บ่จักขี่บ่จักเหนียวเนาะอีนั่งหนักหน่อยมันเป็นจังขี่เนาะ
ครับครับผม ครับ
โอ้ตื่นเต้นเนาะเป็นแต่ญาติบ่เนาะอีนั่งหนักเนาะ
หัวขวนปู่หลายอดบ่ได้แล้ว
แรกเข้าห้องน้ำมาบ่
ครับผม
มือแรกสิได้เบิ่งหนังตะลุง ตกตกกะละมันตั้งนอง
<chuckles>
งามงามกะละมันตั้งนองมาเด็กเอา
<laughs>
ไปเขา เพื่อนบ้านบ้านเธออยู่ต่างตะตา
ชก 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 ชก
แต่กู มาบวนกันหนาแท้ๆมือแรก คือว่าได้ใช้ชุดตะลุงมา หนังตะลุงใช้ชุดการกล้วยมาเด้อมือแรก
ครับผม
อ๋องานคำเนาะ
ครับผม
เอออะเอาจังข้างหลังเมื่อไปบ้าน
มาแล้วครับ
หมดแล้ว
ลูกหยิบ
ปู่
ว่าใช่
จับไว้ถือแล้ว
ปู่
แน่นอน
ไปปู่ลูกหยิบจับไว้ลูกหยิบจับไว้นี่ถือไป
อะไรนะลูก ถูกต้องโอเคเพิ่มหน่อยสิบเก้าว้าว แต่ว่าที่หา ไปเพิ่มที่เก้าอีกแล้วไว้กูตายเพราะแต่ละเขาเราอุบาท ขนาดเราบอกที่หาตัวเดียวให้สิไปยิบที่เก้าแล้ว ท่านมาบอกลอตเตอรี่เขาถือว่าได้ขายเอาเท่านี้แล้วเนาะ อ้าวหายไม่โชคไม่รับไม่โชคไม่ไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะให้เจริญเจัริญทุก
คร บสาธุสาธุ
สาธุ
คนอ่า
สาธุปู่
สาธุสาธุ
จากหอปู่ตาหอปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะช่วงเที่ยงๆครับ <coughs> อ่าที่อ่าเมียช่างเสยนะครับเนาะแฟนช่างเสยเพิ่นก็ได้นำครับปัจจัยหรือว่าต้นผาป่าครับที่เพิ่นได้โชคได้หมานกับช่างเสยที่ช่างเสยเพิ่นก็เฮ็ดงานครับแล้วก็ปัจจัยส่วนหนึ่งครับหลังจากเพิ่นได้รับเงินจากเฮ็ดงานแล้วเพิ่นก็มีใจใสศรัทธาครับเพิ่นได้นำอ่าเฮ็ดต้นผาป่าครับมาร่วมบุญกับปู่ตาหรือว่าปู่ชีปะขาวเฮาเป็นประจำครับถ้าช่างเสยบ่ได้มาแต่ว่าเพิ่นให้แฟนเพิ่นมาเนาะครับเนาะคือนางขาเหียนครับนางขาเหียนแล้วเพิ่นก็เป็นอ่าแฟนช่างเสยเพิ่นครับช่างเสยเพิ่นก็ค่าเฮ็ดงานครับเพิ่นก็ได้มอบภาระให้อ่าแฟนเพิ่นมาครับปู่ก็ให้แนวทางเพิ่นว่าครับปู่จะให้โชคให้หมานให้โชคให้ลาภช่างเสยครับปู่ก็เลยบอกช่างเสยว่าพอไปให้แล้วเด้ครับไปให้แล้วครับปู่พอไปให้ช่างเสยแล้วครับผมตัวที่ปู่ไปให้เนาะครับเนาะอาจจะเป็นตัวที่ช่างเสยฝันนะครับเด้อสที่ช่างเสยฝันก็คือหนึ่งหาตัวเดียวไหมแตงโมครับหนึ่งหาตัวเดียวครับแต่ว่าช่างเสยฝันว่าครับฝันว่าเป็นนางกองไกวนะครับเด้อคือว่าเป็นเกวันครับเป็นเกวันครับไปเข้าความฝันช่างเสยครับไปเข้าความฝันช่างเสยครับไปบอกช่างเสยซื้อเลขลอตเตอรี่สิบห้าตัวเดียวครับเอาเงินไปสองแสนบาทเอาไปให้เกวันเพิ่นซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับซื้อสิบห้าตัวเดียวช่างเสยก็เลยจักสิเฮ็ดจังใดครับบ่สามารถที่หาซื้อให้ได้ครับช่างเสยเลยเอาเงินไปหอบไปไว้ศาลาเสาศาลาครับเสาศาลาครับเสาก็มีสิบห้าต้นครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับทางช่องเป็นแค่แนวทางก็ให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆมันๆครับสำหรับอ่าเมียช่างเสยขึ้นไปหาปู่นะครับเนาะปู่ก็ยังยืนยันคำเก่าคำเดิมว่าครับให้สิบห้าคือเก่าให้แอดยิ้มกับสิบห้าคือกันให้แตงโมกับสิบห้าคือกันครับให้แม่ปะทูหรือว่าแม่ปัทมากับสิบห้าคือกันครับผมปู่ว่าตัวบ่เป็นตะออกมันสิออกแล้วลูกเด้อครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มอ่านอ่านมาท่าน <coughs> เสียงแล้วสิบห้าและเก้าสี่ฝันดีครับโอ้ครับก็สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับก็ขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตาครับดลบันดาลให้ลูกหลานของปู่หรือว่า เอฟ ซี ของปู่ตาทุกทุกท่านสุขๆมันๆครับหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลใบใดก็ให้ถือรางวัลนะครับเด้อครับก็อย่าลืมนะครับหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดปีครับปู่บอกว่าเอาแต่ตัวไทยท่านว่าตัวไทยอาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวนะครับเด้อหนึ่งแปดศูนย์ครับ เอฟ ซี ก็ไปหยิบไปหาไว้แน่เพราะว่าอายุปู่ตานะครับเนาะปู่ตาบอกว่าเอาตาไทยมันเนาะยิ้มท่านว่าไทยมันก็ไทยอายุปู่ก็คือร้อยแปดปีก็คือหนึ่งศูนย์แปดนะครับเด้อครับก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเห็นแตงโมไปหยิบไปแล้วครับได้ก็หนึ่งศูนย์แปดนะครับเพื่อเป็นเลขไทยรางวัลเลขไทยสามตัวเนาะแตงโมเนาะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับที่กดไลค์กดแชร์แต่ว่ามื้อนี้เกวันก็ได้เอาปัจจัยขึ้นถวายปู่กันเด้แตงโม ครับเอาปัจจัยขึ้นถวายปู่ครับ ปู่บอกว่านางกองกอย ครับซื้อถือกหลายแล้วถือได้หลายแล้วซื้อไว้ได้หลายแล้ว ให้สำบายใจรวดประสันว่า ครับตัวที่นางกองกอยซื้อปู่ได้นางเบิงบึดเดียวนางเบิงบึดหนึ่งได้แตงโม
ค่ะ
ครับปู่ก็นั่งรับตานั่งเบิงปึ๊บเดียวปู่ก็บอกว่า แตงโม โอ้ยนางกองกอยซื้อก็คือเก้าศูนย์ ครับนี่นางกองกอยซื้อไว้นะครับเนาะก็คือเป็นเลขเก้าศูนย์ซื้อหลายโกโม ครับกองกอยซื้อเก้าศูนย์นะครับเด้อครับปู่ว่ากองกอยได้หลายแล้วเพราะว่านางกองกอยสัญญากับปู่เด้ ครับ การสิซื้อหลายขันทั้งสันมันก็บ่พอ เพราะว่านางกองกอยรับปากกับปู่ว่าขันมีสวกมีหมานก่อนใหญ่ สิซื้อกำไลแขนหนักสิบบาทให้ปู่ ครับ ครับถึงว่าถึงเจวันเพิ่นถึงซื้อหลายแม่นบ่แตงโม
แม่นจ้ะ
ครับจังสันมันก็บ่พอ ครับนี่ครับเกยันเกวัน ครับเกวันสัญญาใจกับปูเนาะครับเนาะคือเก้าศูนย์
ค่ะ
ครับคันแม่นเกวันมีสวกมีหมาน สมใจที่ปรารถนาที่เว้าไว้ครับ เกวันสีซื้อกำไลแขนให้ปูสิบบาทครับพี่น้อง
ค่ะ สิบบาทก็พิจารณาดูเด้อค่ะ
ครับสิบบาทกับพิจารณาครับปูว่าปูรันเอาเด้อยากได้สิบบาท
ค่ะ
ครับผม
เพื่อเป็นตัวเลขที่เสี่ยงไว้บ่ค่อย ปู่ก็บ่ค่อยเว้าปานใดเนาะสำหรับค่ะ
ทะเบียนเอ็ดยิ้มกับสี่หนึ่งศูนย์หกเด้ครับกับพิจารณาฟังคักๆครับผม
ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ
ทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลนี่ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าปูก็ยังย้ำขึ้นมาหนึ่งปูยังย้ำอยู่เด้ครับทะเบียนเอ็ดแล้วยิ้มครับผมกับฟังคักๆเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ สี่หนึ่งค่ะ
ครับ
สี่หนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
ครับสี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์หก สี่ศูนย์สี่หนึ่งก็อาจเป็นไปได้ครับหรือว่าหกสี่สี่หก
ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นเลขเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันครับกายพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆพิจารณาคักๆทุกคำเบ้าคำจาของปูมีรางวัลครับตัวที่เกวันหนักๆเน้นๆก็คือปูว่าปูนางเมืองแล้วตัวปูบ่ได้เนาะครับเนาะคือเก้าศูนย์ ครับผม ครับซื้อหลายปูว่าซื้อถือหลายซื้อหลายๆก็โมคือตัวนี้ล่ะครับแต่ว่าปูตัวปูสิว่าบ่เป็นตาออกครับปูให้เนาะครับเนาะก็คือหนึ่งหาแหละครับปูให้หนึ่งสร้างเสย ครับสิบห้าตัวเดียวโคโล
ค่ะ
ปูว่าปูให้แล้ว
ค่ะ
โศกหมานสร้างเสยพอไปให้แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าสำหรับ เอฟ ซี เสี่ยเอกค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี เสียเอกเนาะครับเนาะต้องการอ่า จะเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกับตัวเลขของเสี่ยเอกก็คือสี่หนึ่ง
ค่ะ
สี่หนึ่งนะครับเนาะสี่หนึ่งครับเป็นตัวเลขที่เสี่ยเอกดันปูได้ครับเนี่ย
ค่ะ
ครับโอ้ยท่วงทะเบียนรถไอ้ยิ้ม แม่นแล้วเขาเลขกูปั๊บได้ว่าเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่แหละครับเสี่ยเอกที่เพิ่นอ่าดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้หลาย
ค่ะ
ครับเพราะว่าบ่มีผู้ใดดึงนำเพิ่นเด้
ค่ะ
ครับมีแต่เสี่ยเอกเพิ่นดึง
ค่ะ
ครับ เพิ่นได้ได้หลายคักเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับก็มารอลุ้นเบิ่งเนาะครับเนาะบางเทื่อ
ส่วนของเจ๊วันนี่ก็เก้าศูนย์ค่ะ
ครับส่วนของเกวันเก้าศูนย์ของเสี่ยเอกสี่หนึ่ง
ค่ะ
ครับผม ครับ เพราะว่าสองคนนี้ครับกันถึกถึงน้ำกันนี่เกี่ยวไอ้แตงโม ครับสึกสูสีกันเนาะครับเนาะคือโชควาสนาเพิ่นครับกะครับแข่งบุญแข่งวาสนากันบ่ได้ครับแม้สินั่งอยู่นำกันกินข้าวกล้องเดียวกันครับแม่นย่ำได้โชคได้หมานก็ได้บ่คือกัน ครับผมก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว หรือว่าได้ชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆกับตัวเลขของปู่คือเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับกับสัญญาใจกับเจ็ดเก้าศูนย์ครับหรือว่าเก้าเจ็ดศูนย์ครับสัญญาใจใต้ต้นมะขามใหญ่ครับ หรือว่าปู่ว่า ปู่บอกอายุปู่ตาเนาะครับเนาะมือนี้ก็อายุอ่าลงท้ายร้อยแปดปีกะหนึ่งศูนย์แปดครับสำหรับเลขไทยปู่บอกว่าอาจจะเลขไทยเนาะสันว่าครับอาจจะเป็นเลขไทยสามตัวแม่นบ่แตงโม
ค่ะ
ครับกับพิจารณาคักๆทุกคำเว้าคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกทุก ครับสำหรับคลิปนี้อ่าเอสแอดยิมก็ขอ เอฟ ซี ทุกทุกท่านโชคๆมันๆกับตัวเลขของปู่กับขอขอให้บารมีปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเนาะดลบันดาลให้ เอฟ ซี เพิ่นที่เพิ่นมาร่วมบุญกับปู่เดินทางมาต่างจังหวัดมื้อนี้ครับก็ขอบารมีปู่ให้เพิ่นเดินทางกลับอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยให้มีแต่โชคแต่หมานแก่เงินแก่ทองแก่ค่ำกลับเมื่อบ้านครับวันที่หนึ่งก็ขอให้มีอ่าโชคโชคมันๆนำกันสู่ผู้สู่คนสำหรับคลิปนี้แอดยิมกับกราบขอสวัสดีครับ